บ้านแชมป์อยู่แถวนี้เหรอ
อืมใช่บ้านเราอยู่แถวนี้แหละ
อ้าวแชมป์มาได้ไงลูก
สวัสดีครับแม่ก็ผมคิดถึงแม่ไงก็เลยแวะมาหาเนี่ย
แหมคิดถึงอะไรไม่ได้มาตั้งนานเลยแม่ก็คิดถึงเธอเหมือนกันเออแล้วที่พามานี่ใครอ่ะ
เพื่อนๆ อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง ติ๊ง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 ที่ช่อง Super Idol Studios ด้วยนะคะ
เออคนนี้เหรอครับ อายครับ
อ๋อหนูเป็นแฟนแชมป์ค่ะ สวัสดีค่ะแม่
อืมสวัสดีจ้าไหว้พระเถอะลูก ตัวจริงอะสวยกว่าในรูปอีกนะ มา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 นั่งก่อน เออได้ยินว่าหนูอายเนี่ยเรียนจบมาจากเมืองนอกเหรอ
ใช่แล้วแม่อายอ่ะเขาจบจากลอนดอนเลยนะ
โอ้ แต่หนูอายอะไม่เหมือนอย่างที่แม่คิดไว้เลยนะ
ไม่เหมือนยังไงเหรอคะคุณแม่
ก็หนูอายอะจบตั้งเมืองนอกคิดว่าจะรังเกียจแม่ค้าขายก๋วยเตี๋ยวริมทางอย่างแม่ซะอีกอะ
อุ้ยคุณแม่ค่ะดูละครช่องโอปป้าอย่าไปปะคะแม่
งั้นเดี๋ยวแม่ไปทำก๋วยเตี๋ยวให้กินไหม
เอ้ยไม่เป็นไรครับแม่เดี๋ยวผมกับอายเนี่ยจะไปกินโอมากาเสะกัน
แหมไปเถอะ <chuckles> เออแม่ดีใจนะที่ได้เจอหนูอายน่ารัก
คิดเหรอว่าฉันจะมานั่งกินก๋วยเตี๋ยวข้างทางแบบเนี้ย
อุ๊ยเพลงอะไรอะน่ารักจังเลยปิ้วปิ้วปิ้ว
แม่ครับผมกลับมาแล้วครับ
อ๋อ อืมแม่ไปส่งหนูอายเหรอลูก
ผมไปส่งมาแล้วว่าแต่ทำไมแม่ดูลมณ์ดีจัง
ก็ปกตินะ
ไม่ปกติ หรือว่าแม่ดีใจที่ได้เจอว่าที่ลูกสะใภ้
ก็นิดนึงอะนะแต่ที่สำคัญ
ที่สำคัญเลยแม่
คือหนูอายเนี่ยเป็นเด็กดีมากเลยนะที่ไม่รังเกียจที่แม่เป็นแม่ค้าขายก๋วยเตี๋ยวไง
โอ้ยแม่มันก็ต้องอย่างนั้นอยู่แล้วแม่ดูละครเยอะไปหรือเปล่าอายอ่ะเขาไม่ได้เป็นคนเลวร้ายแบบนั้นนะแม่
จริงนะ
จริง
ชัวร์ปะ
อืม
อืมก็ดีนะถ้าดีอย่างนี้เนี่ยเดี๋ยวแม่จะทำก๋วยเตี๋ยวสูตรเด็ดไปฝากหนูอายพรุ่งนี้
ได้แม่งั้นผมไปอาบน้ำก่อนนะ
จ้ะไปเลย
แชร์มาได้ยังไงอะคะ
ผมก็มาหาคุณนั่นแหละ
อืมแล้วนี่คุณเอาอะไรมา
อ๋อนี่แม่ผมเนี่ยเขาทำก๋วยเตี๋ยวสูตรเด็ดมาฝากคุณนี่แหละ
ขอบคุณมากเลยนะคะฝากขอบคุณแม่คุณด้วยนะคะ
ไม่เป็นไรเลยแม่ผมอ่ะเขาชอบคุณมากเลยนะ
จริงเหรอคะเออแชมป์คะงานที่ฉันฝากให้คุณคุยให้ค่ะเป็นยังไงบ้างอะคะ
ไม่มีปัญหาเรื่องงานที่อาให้พี่ไปฝากงานให้อ่ะจริงๆแล้วสามารถเริ่มงานได้พรุ่งนี้เลยนะ
จริงเหรอคะพี่แชมป์ ขอบคุณพี่แชมป์มากเลยนะคะ ฉันน่ะอยากทำบริษัทนี้มานานแล้วไม่คิดไม่ฝันว่าจะได้ทำที่นี่อะค่ะ
ไม่เป็นไรหรอกนะ เพื่ออายอ่ะพี่ทำได้อยู่แล้ว
อืมพี่แชมป์คะยังไม่พร้อมค่ะ
ทำไมอายเป็นแบบนี้ทุกครั้งเลยนะ
ก็เรายังไม่พร้อมจริงๆอ่ะแชมป์
ช่างมันเราเข้าใจเรากลับก่อนนะ เอ้า โทรศัพท์ไปไหนวะ สงสัยลืมไว้ห้องอายแน่เลยวะ
เอ้าพี่แชมป์ยังไม่กลับอีกเหรอคะ
คือว่า พี่ลืมมือถือไว้อะครับ
แชมป์ไปทำอะไรมาลูก
แม่รู้ไหม อายมันไม่เป็นอย่างที่เราคิด
เป็นขม่าวัดนี่จะมาเด็ดดอกฟ้าอย่างฉันเหรอ ไอ้ก๋วยเตี๋ยวข้างทางเนี่ยเขาจะไปกินลงวะอีสกปรกชิบหายถ้าไม่ใช่ว่าฉันต้องเข้าบริษัทนั้นนะฉันก็ไม่อยากยุ่งพวกแกหรอกโถไอ้แชมป์เอ้ย
แม่ครับ ผมจะพิสูจน์ให้แม่ดู ว่าละครในชีวิตจริงเนี่ยมันก็มีเหมือนกัน โอ้โหโต๊ะทำงานใหม่นี่ใหญ่จังเลยนะ
พี่แชมป์มาได้ยังไงอะ
อายพี่ติดต่ออายไม่ได้เลยนะรู้ไหมว่าพี่เป็นห่วงอายแค่ไหนอะ
พี่แชมป์เบาๆหน่อยอายเขา
ทำไมอายถึงเปลี่ยนไปอะพี่ทำอะไรผิดบอกพี่มาสิบอกพี่มาสิ
พี่แชมป์ปล่อยอายนะนี่ฝันอยู่เหรออายทำขนาดนี้แล้วยังไม่รู้ตัวอีกเหรอถามจริง ที่อายยอมคบกับพี่อ่ะก็เพราะว่าอายอยากเข้าบริษัทนี้เท่านั้นแหละ
มันเป็นอย่างที่ผมคิดจริงๆ ผมคิดไม่ถึงเลยนะว่าคุณจะพูดความจริงออกมาเอง
แล้วถ้าใช่แล้วแกจะทำไม แกจะทำอะไรฉัน
มันมีเรื่องที่คุณคิดไม่ถึงมากกว่านั้นอีก
แกยิ้มอะไร
ก็ยิ้มให้กับการแสดงของเธอไงนึกว่าดูละครช่องโอปป้ารามคำแหงอยู่นะเนี่ย
นี่พวกแกสองคนกล้าแกล้งฉันเหรอ
นี่มันเกิดเรื่องอะไรขึ้น
ผู้จัดการคะก็อีสองแม่ลูกเนี่ยมันมาก่อกวนที่นี่ค่ะ
อ้าวท่านประธาน แล้วก็คุณแม่ด้วย สวัสดีค่ะ
ฮะประธานเหรอ
เธอคิดว่าเธอเข้ามาได้แล้ว แล้วจะไม่มีใครไล่เธอออกได้งั้นเหรอ ฉันไล่เธอออก
ไม่น่าเลย
สมน้ำหน้า